สวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็นถุงมือไนลอนเคลือบโพลียูรีเทนนะครับ เป็นถุงมืออเนกประสงค์ที่ใช้กันเยอะแล้วก็แพร่หลายมากในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ แล้วก็ร้านซ่อมต่างๆนะครับ ที่สำคัญก็สามารถที่ใช้ในงานเกษตรได้นะครับ สรุปง่ายๆก็คือมันสามารถที่จะใช้ได้หลากหลายประเภทนะครับ ไม่ได้จำกัดว่าเป็นงานช่างงานโรงงานหรือว่างานเกษตรอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้ฝ่ามือมันจะเคลือบโพลียูรีเทนนะครับ ซึ่งมันจะทำให้เวลาเราจับชิ้นงานเนี่ยมันกระชับมือมากนะครับ ส่วนความหนาไม่ต้องตกใจนะครับ ถ้าเป็นถุงมือไนลอนเคลือบโพลียูรีเทนแบบนี้มันจะไม่ทำหนาครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราเคลือบหนามาก มันจะกลายเป็นถุงมือที่ไม่น่าใช้ทันทีนะครับ เพราะว่ามันหนาเกินไปเวลาเราจับงานเราจะจับงานได้ยากขึ้นนะครับสำหรับลูกค้าของเราที่เคยใช้แล้วก็ไม่ค่อยเป็นห่วงเท่าไหร่ ก็จะเป็นห่วงสำหรับลูกค้าที่ไม่เคยใช้เลยนะครับ อาจจะมองว่ามันเป็นถุงมือที่บางไปหรือเปล่า แต่แท้จริงแล้วถุงมือมันปกป้องเรานะครับ มันมีการฉีกขาดเป็นธรรมดา ถุงมือคือวัสดุสิ้นเปลืองนะครับ อย่าคิดว่ามันจะใช้ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามร้อยหกสิบห้า วันไม่ใช่นะครับ ให้เรานึกถึงยางรถยนต์นะครับ ซื้อมาก็ต้องสึกหรอตามอายุการใช้งาน งานหนักก็สึกไว งานเบาก็เก็บไว้ได้นานนะครับ ตัวนี้ซักได้ทำความสะอาดได้ด้วยน้ำเปล่าด้วยน้ำสบู่นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ